ส่วนตัวรู้สึกว่าคล้ายๆกลิ่นการบูนหรือว่า taste กูไม่ถึงอีกแล้วเนี่ยกลิ่นแรงอะกลิ่นแรงมากส่วนตัวไม่ชอบกลิ่นเลย อุ้ยสีนี้คืออะไร แอบทายากนิดนึงมาวิเคราะห์กันนะว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับอะไร สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับริต้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองของกันซึ่งวันนี้บอกเลยนะคะว่าเราจะมาในส่วนของ Lipit อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสองสีที่เหลือสำหรับสองสีแรกนะคะ ที่ริต้าได้มาริต้ารีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้เนาะแล้วก็มีคนบอกว่าเอ้ยขอแบบอีกสองสีที่เหลือได้ไหมอยากรู้ว่าสีมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเนาะในความคิดเห็นส่วนตัวของริต้าเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะกับสองสีที่เหลือเนาะอันนี้จะเป็นกลิ่น Peach Syrup นะคะ ซึ่งดูจากหน้ากล่องเรามีความรู้สึกว่าสีนี้น่าจะใช้ได้บ่อย อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นกลิ่นเบอร์รี่ฟองดูนะคะจะเป็นสีประมาณนี้เลยเนาะซึ่งริต้าว่าสีแดงของของแบรนด์ลิปอิทอะริต้าได้ใช้บ่อย เรามาลองกลิ่น Peach Syrup กันก่อนเนาะมีทุกคนหลายคนบอกมาว่าแบบเออกลิ่นหอมมากก็เลยโอเค จะหอมขนาดไหนก็เดี๋ยวมาลองดู แต่ว่าสองสีแรกใช่ไหมที่ริต้าบอกไปอะตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเริ่มปรับตัวกับกลิ่นสีชมพูได้แล้วเออก็จะมีความแบบว่าเออเริ่มชินเริ่มอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันมันแกลสอะไรมันแก่อะไรขนาดนั้นแล้วอะเข้าใจว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเออมันใช้ได้มันไม่ได้แบบไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าเรื่องสีสีชมพูคือดี ส่วนสีน้ำตาลคือกลิ่นหืมกลิ่นคือแบบริต้ายกให้เลยอะกลิ่นอะสิบเต็มสิบเลยของของสีน้ำตาลออกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ คลิกคลิกแล้วมามีความรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆปากกาไฮไลท์อะทุกคนทุกคนรู้สึกเหมือนกันปะเดี๋ยวต้องกินก่อน หอมนะ ริต้าไม่แน่ใจว่ากลิ่นพีชมันเป็นกลิ่นประมาณไหน แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่น peach syrup คล้ายๆกลิ่นกับกลิ่นการบูน เปรียบเทียบแบบแรงรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายๆกลิ่นการบูนอะ signature ของเขานะคะ คือการคลิกคลิกเขาก็จะ อุ๊ยอันนี้คือสีมันออกมาเร็วเร็วอยู่ ไม่เหมือนกับสีแรกกับสีน้ำตาลเนาะ อืมเหมือนเดิมเลยเนื้อนุ่มเนื้อลื่นอุ๊ย สีออกเร็วจังอันเนี้ย ส่วนตัวรู้สึกว่าคล้ายๆกลิ่นการบูนหรือว่า taste กูไม่ถึงอีกแล้วเนี่ยคือกลิ่นมันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆการบูนแล้วก็ซันไลต์รสเลมอนนิดหน่อยนิดเดียวหอมไหมหอม แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันแรงไปปะนิดหน่อยเพราะรู้สึกว่ากลิ่นมันมันค่อนข้างที่จะลงคอไปเยอะอยู่กลิ่นแรงอะกลิ่นแรงมากส่วนตัวไม่ชอบกลิ่นเลยสีจะได้ประมาณนี้เลยริต้าว่าสีมันมีความแบบเป็นธรรมชาติ มีความแบบทาได้ง่ายๆทุกวันสบายๆชิลๆได้เลยอะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาต่อที่สีที่สองนะคะนี่จะเป็นสีเบอร์รี่ฟองดูนะคะ ซึ่งเต้นกับสีนี้แล้วก็คาดหวังมากๆว่ามันจะอะไรอ่ะเริ่มจากลองกิน อืม ยังไม่ได้กลิ่นมากเท่าไหร่เป็นโควิดปะเนี่ยอ่ะคลิกๆเหมือนกันนะคะ สีก็ อุ้ยสีนี้คืออะไร เฮ้ยสีเนี้ยทุกคนอืมกลิ่นนี้หอมๆเลยแต่กลิ่นก็คือแรงเหมือนกันอุ้ยแต่สีดูสีดิน่าจะทาเต็มปากไม่ได้ปะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองทาเต็มปากดูแล้วกันว่ากลิ่นออกมามันจะเป็นยังไงนะ ทุกคนนี่คือสีหลังจากที่ทาเต็มปากเอาดีๆนะริต้าว่าแบรนด์เนี้ยริต้ากับสีแดงคือเป็นอะไรที่น่าจะถูกต้องกันมากที่สุดแล้ว รู้สึกว่าสีแดงของเขาริต้าใช้แล้วแบบมันมีความแบบเออสวยมีความ happy มากๆพอสีมันชัดมากๆแบบเนี้ยริต้ามีความรู้สึกว่าตอนทาแอบทายากนิดนึงเพราะด้วยความที่มันเป็นเนื้อลาวาเพราะว่าเนื้อลาวามันเป็นความเยิ้มความแบบข้นใช่ไหมแล้วพอเราทาถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้นิ้วช่วยอ่ะมันก็จะมีความแบบเลอะๆเกินๆออกมาได้กำลังคิดอยู่ว่าแบบกลิ่นมันอะสำหรับสีเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนแต่ก็คือสีมีความแบบว่าความชัดความเวอร์ความวังอะริต้าว่าสองสีนี้เอามาผสมกันคือน่าจะสวยเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองกันก่อนนะว่าพอเอามาใช้ด้วยกันแล้วสีมันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวจะลงเป็นสี Peach Syrup ก่อนนะคะเหมือนเดิมเลยคลิกๆขึ้นมาแล้วก็เอามาทาลงไป
Yeah, I'm disappointed, cause you never see me. I'm better than you thinking you. You're not very simple, you.
ทุกคนถ้าอยากรู้ว่ากลิ่นมันมันคล้ายๆที่ริต้าพูดไปไหมหรืออะไรเงี้ยทุกคนลองไปสั่งมาแล้วก็เอามาลองเออมาวิเคราะห์กันนะว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับอะไรเพราะว่าบางคนอาจที่ได้กลิ่นอาจจะไม่ได้กลิ่นเหมือนริต้าก็ได้เนาะบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะมีความรู้สึกกลิ่นคล้ายๆกันไหมหรืออะไรยังไงหรือว่าใครที่มีอยู่แล้วนะคะใช้อยู่แล้วกลิ่นเป็นยังไงนะคะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย
Hold me to the worst, baby.
อยากอวยพี่นัทอยากกราบพี่นัทเลยว่าพี่นัทกับสีแดงที่ทำออกมาทุกรุ่นคือสวยมากก่อนหน้านี้ริต้าใช้รุ่น Water Bomb นะคะสีแดงของเขาในการที่ Candy Apple Apple Candy อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรที่ริต้าชอบแบบพูดสลับกันไปสลับกันมาสีนั้นเลยคือจะชอบมาทาข้างในแบบนี้สีจึ้งมาก Lipit คลิกลาวารุ่นนี้คือแบบสีแดงสีเบอร์รี่ฟองดูนี่คือริต้าอวยยศให้เลยว่ามันคือจะต้องมีติดไว้สำหรับที่แบบให้ริต้าเคาะเลยนะถามว่าสีไหนที่ต้องมีสีไหนที่จะต้องแบบว่าโอเคสีที่ขายดีเขาบอกว่าจะเป็นสีนี้พีชไซรัปมันจะเป็นแบบออกพีชเนาะด้วยความที่คนไทยอ่ะเข้าใจอยู่ว่าเออจะชอบแบบพวกสีพงสีพีชอะไรเงี้ยแต่ว่าสีนี้เป็นสีที่ขายดีแบบน้อยที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าทั้งที่แบบเทามาแล้วคือสวยมากแต่ริต้าว่าลิปอิทรุ่นเนี้ยทุกสีอ่ะคือมีไว้ได้อะคือแบบไม่ผิดไม่ติดเลยคือบอกเลยนะว่าริต้าเป็นคนที่ติดในเรื่องของการผสมสีลิปมากเพราะว่าทุกวันนี้ไม่สามารถใช้ลิปสีเดียวได้เลยมีใครเป็นบ้างปะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะคะกับคลิปวิดีโอนี้นะคะกับการที่มาลองของกับลิปอิทตัวนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเนาะชอบสีไหนไม่ชอบสีไหนหรือว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะก็ลองมาแชร์ในคอมเมนต์กันนะคะเดี๋ยวไว้ริต้ารออ่านเนาะว่าทุกคนชอบสีไหนกันบ้างนะคะก็ลองคอมเมนต์มาเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับลองของ อี พี หน้าว่าจะเป็นอะไรยังไงสำหรับวันนี้ริต้าไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายทุกคนคือรู้แล้วว่าคิคิกลาวาสีเนี่ยเบอร์รี่ฟองดองอะกลิ่นเหมือนอะไร กลิ่นมันคล้ายๆกับยาแก้ไอเด็กอะเคยเคยกินยาแก้ไอเด็กกันใช่ปะกลิ่นมันจะ feel feel นั้นเลยอะแต่ว่าถ้าใครชอบก็น่าจะชอบนะ แต่ส่วนตัว ริต้าไม่ชอบยาแก้ไอเด็กอะมันมันเคยมีประสบการณ์ไม่ดี ตอนแบบเด็กที่แบบกินเข้าไปแล้วมันมันขมแล้วมันอิ๋วอะเข้าใจปะแล้วมันไม่อร่อยอะเออก็เลยไม่ค่อยชอบกลิ่นแต่สีสีแดงกับแบรนด์ลิปอิทนี่คือแบบถูกต้องจริงๆ สีสวยนะ เนี่ย